เอ เอช เอ บี เอช เอ วิตามินซี พวกเนี้ยไม่ควรใช้ร่วมในคนสงสัยเยอะอะว่าถ้าใช้ Retinoid ห้ามใช้คู่กับอะไร และควรใช้คู่กับอะไร หลักการง่ายๆนะ Retinoid อ่ะมันทำให้ผิวระคายเคืองได้ ก็คือมีอาการผิวแห้ง แสบ ลอกได้ ดังนั้นส่วนผสมอื่นๆที่มันทำให้เกิดแบบนี้ได้เหมือนกันน่ะ เราก็ไม่ควรใช้ร่วมกัน อย่างเช่นอะไร เอ เอช เอ บี เอช เอ วิตามินซี พวกเนี้ยไม่ควรใช้ช่วงเวลาเดียวกัน แต่ถามว่าใช้ได้ไหม จริงๆใช้ได้ ถ้าเกิดผิวเรามีความแข็งแรงแข็งแกร่งเพียงพอ อย่างของอังอะ บางช่วงที่ผิวอังแบบค่อนข้างดี อังก็จะใช้ทั้งกลุ่ม Retinol combine กับวิตซีในช่วงเวลาเดียวกัน หมายถึงว่าอาจจะใช้มื้อเย็นก่อนนอนพร้อมกันได้ แต่ถ้าใครใช้ร่วมกันแล้วแบบเฮ้ยฉันแบบแสบหน้า หน้าแห้ง หน้าแดง ระคายเคือง อันนี้ก็แปลว่าผิวเราเนี่ยยังไม่สามารถทนทานได้ก็ต้องแยก อาจจะเป็นการใช้วิตามินซีตอนเช้า แล้วก็ใช้กลุ่ม Retinol ก่อนนอนก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะใช้ เอ เอช เอ หรือว่า บี เอช เอ ร่วมด้วยเนี่ย อาจจะใช้สลับวัน อย่างเช่นวันนี้ใช้วิตซีตอนเช้า Retinol ตอนเย็น วันรุ่งขึ้นเราใช้วิตซีตอนเช้า ใช้ เอ เอช เอ ตอนเย็น อันเนี้ยได้